เรื่องเล่า กว่าจะรู้ว่าอยู่กับผีกระสือ เมื่อสี่สิบปีก่อนที่บ้านโนนทอง เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลความเจริญมาก ไม่มีไฟฟ้า มีแค่ตะเกียง และดีที่สุดในสมัยนั้น ก็น่าจะเป็นตะเกียงเจ้าพายุ เรื่องที่เล่าต่อๆกันมาหลายต่อหลายรุ่น คือสมัยที่คุณย่าทวดของแม่เต็ม ยังเป็นสาวๆ ชื่อว่าย่าแจ่ม ช่วงนั้นที่หมู่บ้าน มีคนเจอกระสือกันบ่อยมาก แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่า ใครที่เป็นกระสือกันแน่ จนย่าแจ่มได้ไปรู้จักกับปู่เหลิม ทั้งคู่ก็ชอบพอกันมาก รักกัน เวลาผ่านไปไม่นาน ปู่เฉลิมกับย่าแจ่มก็ตกลงแต่งงานกัน แบบผูกข้อไม้ข้อมือ แล้วฝ่ายย่าแจ่มก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของปู่เหลิม เพราะสมัยก่อน ความรักสำคัญกว่าเงินทองใดๆ ที่บ้านปู่เหลิมก็จะเป็นบ้านไม้เก่าๆ มีสองชั้น และค่อนข้างอับมาก บรรยากาศอึมครึมสลัวสลัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยจะต้อนรับแขก และก็ไม่ค่อยมีใครเขาจะเข้ามาสักเท่าไหร่ ที่บ้านปู่เหลิมก็จะมีแม่ของปู่เหลิมเท่านั้น ที่อาศัยอยู่ด้วย แกชื่อยายหอม เมื่อย่าแจ่มเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ คืนแรกนั้น ย่าแจ่มก็นอนหลับ แล้วก็ได้ฝันไปว่า ตกจากที่สูง จนย่าแจ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ก็เห็นปู่เหลิมยังหลับอยู่ข้างๆ ย่าแจ่มก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร คิดว่าคงเพราะนอนต่างที่ พอจะนอนต่อ สายตาก็ดันไปสะดุดกับหน้าต่างที่ปิดไม่สนิท ย่าแจ่มกำลังจะลุกไปปิด แต่ว่า อยู่ๆเห็นมีแสงสีแดงลอดผ่านเข้ามา ตอนนั้นเอง ในหัวของย่าแจ่มก็นึกถึงคำพูดของชาวบ้าน ที่ว่าช่วงนี้มีกระสือออกมาบ่อย ย่าแจ่มเริ่มใจเสีย รีบนอนลง แต่สายตาก็ยังแอบดูที่หน้าต่างนั่นอยู่ ย่าแจ่มตกใจสุดขีด เพราะจู่ๆหน้าต่างที่แง้มอยู่ ก็ถูกใครบางคนปิดให้สนิทจากด้านนอก ยิ่งไปกว่านั้น ห้องที่ย่าแจ่มนอนอยู่ มันคือชั้นสองของบ้าน ทำให้ย่าแจ่มยิ่งมั่นใจว่า ไม่ใช่คนแน่นอน เช้าวันรุ่งขึ้น ย่าแจ่มได้เล่าให้ปู่เหลิมฟัง แต่กลับโดนต่อว่าอุปมาอุปไมยไปเอง ย่าแจ่มก็เลยไม่ได้เล่าอะไรต่อ ช่วงสาย ย่าแจ่มที่กำลังทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูไปเรื่อยๆ สายตาก็เหลือไปเห็นรอยเลือด หยดเป็นดวงตามพื้นกระดานไม้ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แค่เอะใจว่า ลุงเหลิมแกคงไปยิงนกกระยางมาได้ อาจจะเป็นเลือดนกกระยางก็ได้ ย่าแจ่ม วันๆก็ใช้เวลาอยู่แต่กับที่บ้าน แต่ที่น่าสังเกตคือ แม่ของปู่เหลิม ไม่เห็นแกออกไปไหนเลย ไม่ยอมออกจากห้อง เลยคิดว่าแกคงแก่แล้ว คงต้องการพักผ่อนเยอะๆ แต่ก็สงสัยในใจอีกว่า ใจคอจะไม่ลงมากินข้าวกินปลาเลยหรือ ย่าแจ่มก็เลยตัดสินใจไปเคาะประตูห้องถาม แม่ไม่ลงมากินข้าวหน่อยเหรอจ๊ะ เที่ยงแล้วจ้ะ แล้วก็มีเสียงเบาๆตอบกลับมา กูกินแล้ว มึงกินเถอะ ย่าแจ่มก็เลยไม่บังคับ พอตกเย็นวันนั้น ช่วงที่ย่าแจ่มกำลังทำกับข้าวอยู่ ก็ต้องตกใจตาโต เพราะยายหอมเดินมาในครัว ย่าแจ่มก็เลยถาม แม่หิวเหรอจ๊ะ ยายหอม มองมาด้วยสายตาอันเย็นชา เหมือนจะยิ้ม ดูสายตาเหมือนแกปิดบังอะไรไว้อยู่ และยายหอมก็ตอบว่า กูมาช่วยทำกับข้าว แล้วยายหอมก็เดินเข้ามาใกล้ย่าแจ่ม เท่านั้นแหละ ย่าแจ่มได้กลิ่นเหม็นสาบแรงมาก จนคลื่นไส้ ในใจย่าแจ่มคิดว่า ยายหอมคงขี้เกียจอาบน้ำ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พยายามอยู่ห่างๆแกเอาไว้ เย็นวันนั้นก็นั่งกินข้าวกินปลา พร้อมหน้ากันทั้งสามคน หลังจากกินข้าวเสร็จ ย่าแจ่มก็รู้สึกง่วงมาก ง่วงเหมือนจะล้มนอนให้ได้เดี๋ยวนั้น ทั้งที่เวลาแค่ทุ่มเสร็จๆย่าแจ่มจึงเข้ามานอน แต่ก็เห็นปู่เหลิมนอนก่อนอยู่แล้ว สักพัก ย่าแจ่มก็หลับไป จนตื่นอีกทีก็เช้า ย่าแจ่มลุกจากที่นอนเพื่อจะลงไปล้างหน้า และหุงข้าวทำกับข้าวตอนเช้า ระหว่างลงบันได อยู่ๆย่าแจ่มก็ได้กลิ่นเหม็นคาวรุนแรงมาก และมีหยดเลือด เหมือนเลือดไก่ เลือดนก ย่าแจ่มคิดในใจว่า ใครมาทำอะไร ผัวก็นอนหลับอยู่ในบ้าน ย่าแจ่มก็เริ่มระแวง กับสิ่งที่เกิดขึ้น พอตกเย็น ยายหอมก็มาช่วยทำกับข้าวเหมือนเดิม พอกินเสร็จ ย่าแจ่มก็ง่วงนอนอีกแล้ว พอตื่นเช้ามาก็มีกลิ่นเหม็นคาว เป็นแบบนี้ทุกๆวัน ติดต่อกันเกือบสองอาทิตย์ ย่าแจ่มเลยตัดสินใจออกไปหาเพื่อนๆ เพื่อปรึกษา พอเพื่อนๆได้ฟัง ก็ถึงกับชวนกันไปสำนักแม่หมอ ที่คนแถวนั้น เรื่องลือกันว่าเก่งกล้ามาก พอเล่าเรื่องราวทั้งหมด แม่หมอก็ถามเสียงดุว่า มึงอยู่ไปได้ยังไง ย่าแจ่มก็ทำหน้างงๆ พร้อมกับถามว่า อะไรเหรอจ๊ะ ที่ว่าอยู่ไปได้ยังไง แม่หมอบอกว่า คืนนี้มึงอย่ากินข้าว อย่ากินน้ำที่ยายหอมมาช่วยมึงทำ มึงจะได้เห็นอะไร ที่มึงอาจจะคิดไม่ถึง ให้มึงรวบรวมสติให้ดี อย่าตกใจในสิ่งที่มึงเห็น ที่สำคัญ มึงต้องแอบปิดประตูหน้าต่าง ลงกลอนให้ครบทุกบาน อย่าให้คนในบ้านมึงรู้เด็ดขาด กลับไปบ้านวันนั้น ย่าแจ่มก็ลองทำตามที่แม่หมอบอกทุกอย่างแบบงงๆ ถึงเวลากินข้าว ก็ทำท่าเคี้ยว แต่ก็คายทิ้งลงขันน้ำหมด น้ำก็ไม่กิน แล้วก็ทำท่าง่วงมาก แล้วย่าแจ่ม ก็เอ่ยปากขอตัวลุงเหลิม และยายหอมขึ้นไปนอนก่อน เวลายังไม่ถึงหนึ่งทุ่มด้วยซ้ำ แล้วย่าแจ่มก็แอบไปปิดหน้าต่าง ประตูลงกลอนหมดทุกบาน รวมทั้งหน้าต่างห้องนอนของยายหอมด้วย แล้วก็เข้ามุ้งนอน ที่น่าแปลกก็คือ ย่าแจ่มไม่มีอาการง่วงแม้แต่นิดเดียว แต่ก็เข้าไปนอนในมุ้ง ถึงเวลาลุงเหลิมก็ตามขึ้นมานอน ย่าแจ่มก็นอนไปแล้วก็คิดไปเรื่อย จนเผลอหลับ ตกดึก เสียงดังทำให้ย่าแจ่มตื่นขึ้นมา และก็ต้องตกใจสุดขีด ภาพที่เห็นคือ ยายหอมที่มีแต่หัว พร้อมกับแสงสีแดง จนไม่อาจเห็นได้ว่าท่อนล่างคืออะไร กำลังเอาหัวชนหน้าต่างบานเดียวกันกับที่ย่าแจ่มเห็นในคืนแรก ไม่หยุดย่าแจ่มกลัวจนน้ำตาไหลพรากขนนี่ลุกไปทั้งตัว ใจก็เต้นแทบจะหลุดออกมา ย่าแจ่มไม่รู้จะทำยังไง จึงหันไปปลุกปู่เหลิม แต่เขย่าเท่าไร ปู่เหลิมก็ไม่ตื่น หลับเป็นตายเหมือนโดนวางยาสลบยังไงอย่างนั้น ย่าแจ่มเผลอสะอื้นออกมา ทำให้กระสือยายหอมค่อยๆหันมาตามเสียงของย่าแจ่ม แล้วลอยมาทางมุ้งย่าแจ่มกับลุงเหลิมอย่างช้าๆย่าแจ่มรีบสวดมนต์ในใจ ในขณะที่กระสือยายหอม ค่อยๆลอยมา ย่าแจ่มก็หลีตามองกระสือยายหอมมีดวงตาแดงกร่ำ ผมยาวสยาย มีสีแดงส้มๆวูบวาบ กระสือยายหอม ก็ลอยวนไปรอบๆมุ้ง ก่อนจะถามขึ้นว่า มึงปิดหน้าต่างกูทำไม แล้วย่าแจ่มก็สลบไป พอเช้ามาย่าแจ่มรู้สึกตัว ก็รีบเก็บข้าวของกลับมาอยู่บ้านของตัวเอง แต่ปู่เหลิมไม่ยอมมาเพราะเป็นห่วงแม่ เรื่องราวในครั้งนั้น ทำให้ย่าแจ่มกับปู่เหลิม ต้องเลิกรากันไป ปู่เหลิมไม่เชื่อในสิ่งที่ย่าแจ่มเล่าให้ฟัง จนทุกวันนี้ ท่านทั้งหมดในเรื่อง ก็ได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว แต่ที่นั่นหมู่บ้านโนนทอง ก็ยังมีผู้คนที่ไปหากบหาเขียด หาปลาเวลากลางคืน มีคนโดนกระสือไล่ วิ่งหนีกันกระเจิงก็มี และคนที่เห็นผีกระสือ ก็ยังเห็นอยู่ และล่ำลือกันมาจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล และกัลยาณมิตรทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานผู้จัดทำด้วยนะครับ